ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ต่อนะครับเนาะ กับหนุ่มสวนยางนะครับ ครับหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมาก็เลขวิ่งเข้านะครับเนาะ ครับเอาก่อนที่ไปเฮาก็มาเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะวันจันทร์ ที่สามกรกฎาคมหกหกนะครับกับลาวพัฒนาออกนะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ สี่สองหก หกเจ็ดหนึ่ง ครับส่วนเลขล่างก็ออกหกหกนะครับเนาะ ครับ ครับวันนี้ก็แต้มพามาตามต่อของหนุ่มสวนยาง ครับนี่ครับวันจันทร์ที่สามกคหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่ง ครับกับมาหนึ่งอีดีเนาะครับ เอฟ ซี เนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ จับคู่บ่เข้านะครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งเลขรูดก็ เข้านะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับ ตามต่อกับหนุ่มสวนยางนะครับ วันพุธ ครับ ชัดเจนนะครับเนาะ เป็นไหม ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ บนล่าง บนล่างวิ่งรูด สองกับสามนะครับ เน้นที่สอง ครับงวดที่ผ่านมากับเขาตัวเน้นเพิ่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เขา ต้องจับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้าครับ หกหางคือเก่า ถือว่าบ่หลายเนาะ เอฟ ซี เนาะ ส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะมีเน้นนะครับ หนุ่มสวนยางเน้นที่ สองเก้า สามเก้า นะครับ แต่ว่าส่วน ส่วนตัวที่เพิ่นบ่เน้นเฮามักตัวใดเฮาก็เอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เออแต่ที่สำคัญเฮาก็ อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ นะครับ วันพุธที่ห้ากคหกหก ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางนะครับ วิ่งรูดบนล่างสองกับสามเน้นที่สองนะครับจับคู่ สองเจ็ด สองแปดสองเก้า สามเจ็ดสามแปดสามเก้า เอา ครับ ส่วนตัวเน้นเพิ่นกะที่ขีดเส้นใต้แดงๆเนาะครับเนาะสองเก้าสามเก้านะครับ เอางามคุโตยู เอฟ ซี ครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับก็ถือว่าอาจารย์เพิ่นให้มาบ่หลายหาง นะครับ คือพ่อแต้มเรามักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับขอให้สุขๆมันๆกันนะครับเด้อมื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันพุธนะครับเนาะวันพุธที่ห้าวันหวยลาวพัฒนาออก พ่อแต้มก็ ขออวยพร เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน นะครับทุกทุกคนนะครับเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับติดตามเสาะแสวงหาตัวเลขแนวทาง มาฝากพี่ฝากน้อง ขอให้สุขๆมันๆกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม